ค่ะเพื่อนๆพบเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับฮานอย ฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ศูนย์ห้า หกสาม นะคะ เมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เมื่อวานรู้สึกว่า สักครู่นะคะ เมื่อวานฮานอย วี ไอ พี จะมาข้างล่างนะคะ เมื่อวานฮานอย วี ไอ พี มาข้างล่างเนาะ แล้วสามหนึ่งอะ ไปโผล่ของฮานอยปกติ เดี๋ยวเรามา หาผลกันตรงนี้ดีกว่า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจให้กันเนาะ เราจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ อ่ะ วันนี้เดี๋ยว จะ วันนี้เดี๋ยวหนูจะทำให้ทั้งหมด สามน้อยนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไป เล่น น้อยไหนเนาะ หนูจะทำให้สามน้อยเลยนะคะ มาเลยมาทำกันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลของฮานอยปกติ เก้าเก้าหนึ่ง สามหนึ่ง เลขเข้าไม่เข้ายึดยึดที่แปดตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหาผลกันเลย แปด สี่ ห้า เก้า เลขเข้าไม่เข้ายึดที่หกตัวนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมมีแค่หกตัว ทำไมข้างบนมีแปดตัว ใช้คนละสูตรค่ะ สามสี่ สามแปด สี่แปด สี่สี่ กันเบิ้ล สี่ห้า สี่เก้า ห้าเก้า อันนี้คือฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษ วันนี้ เด่นสอง แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆไม่ชอบนี้เพื่อนๆก็จับใหม่เองได้เลยนะคะ สามสี่แปด สี่ห้าเก้า อาจจะเป็น สี่สี่แปด ชุดสามตัว ฮานอยพิฮานอย วี ไอ พี กัน ฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี ผลของฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานคือ เก้าแปดแปดสี่ห้า นะคะ ผลของฮานอย วี ไอ พี เมื่อวาน เก้าแปดแปดสี่ห้า เรามาหาผลกันเลยดีกว่า สี่สาม เราคือตัวตั้งตัวหาผล สี่ หก แปด ศูนย์ สี่หกแปดศูนย์ สามห้าเจ็ด เก้า สามห้าเจ็ดเก้า สามห้าเจ็ดเก้า หกสี่หกแปดศูนย์ สามห้าเจ็ดเก้า เจ็ดนาที สามห้าเจ็ดเก้า สี่หกแปดศูนย์ สามห้าเจ็ดเก้า เลขเข้าไม่เข้าอยู่ที่แปดตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เรามาจับกันเลย แต่ละตัว สี่สาม สี่ห้า หกสาม หกห้า แปดห้า แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า วันนี้มีเด่นอะไรไหนดูซิ เด่น วี ไอ พี วันนี้ เด่นหก เราเป็น หกนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้เพื่อนๆก็ใช้ แปดตัวนี้จับเองได้เลยนะคะ แต่ละชุดก็ฮานอย ถ้าไม่ชอบก็ใช้หกตัวนี้จับเองได้เลยฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติก็ใช้แปดตัวนี้จับเองได้เลยอันนี้จับให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ นี่ชุดสามตัว ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเก้า อันนี้จัดให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ